จากอัตราการขยายตัวในภาคอุตสาหกรรมอาหารโลกได้กลายมาเป็นปัจจัยหลักที่หลายประเทศให้ความสำคัญ เพื่อมุ่งเน้นประโยชน์ในกลไกเศรษฐกิจที่กำลังจะมีขึ้น โดยเฉพาะการส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นไปสู่ประชาคมโลกให้สำเร็จ ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตในผลิตภัณฑ์อาหารที่มีความหลากหลายสร้างชื่อ และเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ ในเรื่องของรสชาติ และความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารพื้นเมืองในแต่ละภาคทำให้ประเทศไทยกำลังกลายเป็นผู้นำได้อย่างรวดเร็วในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร และจากกระแสการตอบรับของงานการประชุมผู้ค้าข้าวโลก หรืองาน Thailand Rice Convention สองพันสิบห้า และงานแสดงสินค้าอาหาร หรือ THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบห้า ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยให้กระทรวงพาณิชย์จัดแสดงบทบาทในการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมข้าว และการแสดงอาหารที่ให้มีการสอดรับซึ่งกันและกัน
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมนะครับทำให้เกิดตลาดในรูปแบบใหม่ๆนะครับ แล้วก็ข้าวที่มีคุณลักษณะพิเศษนะ แล้วก็มีคุณค่าสูงทางโภชนาการ ผู้บริโภคอาจจะพร้อมจ่ายนะครับในสิ่งที่มันแตกต่างทำอะไรก็ตามท่านต้องทำให้เกิดความแตกต่าง ถ้าท่านทำแล้วเหมือนเดิมไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงนั่นไม่เรียกว่าเราพัฒนาการตัวเองให้พัฒนาไปกับการพัฒนาการของโลกใบนี้
ภายใต้แนวคิดของการประชุมผู้ค้าข้าวโลกครั้งนี้ คือการแสดงศักยภาพของข้าวไทย ในฐานะประเทศผู้นำด้านการผลิตและส่งออกข้าวคุณภาพดีของโลก ที่ได้มุ่งเน้นการพัฒนาด้านคุณภาพ ทางมาตรฐาน สุขอนามัย ตามหลักโภชนาการ เป็นแบบอย่างที่ดีของอุตสาหกรรมข้าว โดยเน้น สาม ยุทธศาสตร์สำคัญ คือ ให้ข้าวไทยเป็นศูนย์กลาง และมีบทบาททางการค้าข้าวในตลาดโลกวิเคราะห์แนวโน้ม และโครงสร้างอุปสงค์ข้าวไทย และการกำหนดแผนยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาข้าวไทย
ข้าวไทยตอนนี้บอกตรงว่าภูมิใจคนไทยมากเลยนะคะ ว่าข้าวไทยมีเยอะมากมีรูปหลายแบบ แล้วก็เรียนรู้ที่จะแพ็กเกจในรูปต่างๆ แม้กระทั่งจะใส่บาตรก็ยังมีให้
เมื่อเทียบกับประเทศใน เอ อี ซี ของเราเองนะคะ คุณภาพข้าวของเมืองไทยอะค่ะก็ดีกว่านะคะ แล้วเราก็กำลังขยายตลาดนะคะไปทาง เอ อี ซี เหมือนกัน
งานแสดงสินค้าอาหารระดับโลกหรืองาน THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบห้า ก็เป็นอีกงานที่รัฐบาลได้รับความร่วมมือจากสถาบันหอการค้าไทย และโคโลนเมเซ่ประเทศเยอรมันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและเน้นย้ำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารของโลก และที่สำคัญให้ตั้งเป้าหมายผู้เข้าชมงานถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน รายจากนานาประเทศ และจากภาวะการขยายตัวของอุตสาหกรรมอาหารในตลาดโลกที่เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบ รัฐบาลได้ตั้งเป้าความสำเร็จเพิ่มขึ้น ให้อุตสาหกรรมอาหารไทยต้องติดอันดับมูลค่าการส่งออกอาหาร หนึ่งในห้าของโลกในอีก ห้า ปีข้างหน้า งานระดับโลกกิจกรรมอุตสาหกรรมอาหารที่จัดขึ้นมีผู้ประกอบการจากทั่วโลกถึง หนึ่งพันหกร้อย บริษัทจาก สามสิบสี่ ประเทศ จัดแสดงร่วมกันกับประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนและพูดคุยถึงทิศทางความร่วมมือในอุตสาหกรรมอาหารร่วมกัน นับว่าเป็นการเปิดโอกาสในการผลักดันประเทศคู่ค้าให้ตลาดอุตสาหกรรมอาหารไทยสู่อุตสาหกรรมอาหารโลกได้มากยิ่งขึ้น
คืออาหารไทยเนี่ยเป็นแบบมีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวอยู่แล้ว แล้วก็สามารถแบบว่าทำให้คนทั่วโลกเนี่ยประทับใจได้นะ
อยากให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้จักอาหารไทยมากขึ้นนะครับ และสินค้าเราพวกนี้มันก็เป็นสินค้าที่ทำจากข้าว ซึ่งเราก็จะช่วยส่งเสริมชาวนาไทยนะครับ
งานมหกรรมระดับโลกการแสดงศักยภาพของไทยในภาคอุตสาหกรรมอาหาร ภายใต้ความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนคู่ค้า ผลสัมฤทธิ์ที่กำลังจะมีขึ้นในระยะอันใกล้และในอนาคต ความหวังภายใต้การนำของรัฐบาลที่พยายามสร้างประเทศไทยให้เป็นฮับ เป็นประเทศระดับแนวหน้าในภาคอุตสาหกรรมอาหาร ที่จะสร้างรายได้มหาศาลนับล้านล้านบาท เพื่อชาติและเศรษฐกิจไทย